ต่อไปนี้ เป็นคำสั่งจิตตนเอง เพื่อเป็นการปลุกตื่น ให้กับ จิตใต้สำนึกของตนเอง ข้าพเจ้า เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในศักยภาพ ที่ซ่อนอยู่ภายใน ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่น ในพลังจิตใต้สำนึก ที่อยู่ภายในตัวตนของข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า ทำการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของข้าพเจ้า เริ่มต้นจากการปลุกพลังอำนาจจิตใต้สำนึกของตัวเอง นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จิตใต้สำนึก คือตัวตนที่แท้จริง ของตัวเอง ที่อยู่ในร่างกายนี้ ข้าพเจ้า เชื่อมั่นในจิตใต้สำนึกของตนเอง นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป การสื่อสาร สู่จิตใต้สำนึก ได้เริ่มขึ้น สู่การปลุกพลังจิตใต้สำนึกให้กับตนเอง ในทุกครั้ง ที่ต้องการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก คำสั่งจิตตนเอง ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวถึง ให้เป็นคำสั่งจิต สู่การสื่อสารตรง กับจิตใต้สำนึกของตนเอง เป็นการปลุกจิตใต้สำนึกขึ้นมา สู่การเชื่อมต่อ กับการทำงานให้กับข้าพเจ้า เพื่อการพัฒนาศักยภาพชีวิต ทั้งจิตและกาย เมื่อข้าพเจ้าคิดถึง จิตใต้สำนึกของตนเอง ให้จิตใต้สำนึกของตนเอง จงตื่นขึ้นมาทันที เพื่อขึ้นมารับคำสั่งจิต คำสั่งจิตที่สื่อสารตรงอย่างถูกต้องชัดเจน เป็นการปลุกตื่นจิตใต้สำนึก ให้ขึ้นมาสื่อสารและรับคำสั่งจิตโดยตรง เพื่อการพัฒนาศักยภาพชีวิต ทั้งจิตและกาย เพื่อเป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังให้กับตัวของข้าพเจ้า ทุกครั้งที่มีการสั่งจิตตนเอง นั่นหมายถึงการปลุกพลังอำนาจจิตใต้สำนึกของตนเองขึ้นมาทันที ขึ้นมาเพื่อสร้างพลังอำนาจในการเชื่อมต่อกับทุกสรรพสิ่ง ที่ส่งผลให้เกิดประโยชน์กับตัวของข้าพเจ้าทั้งหมด ในทิศทางที่ถูกต้อง ที่เหมาะสม ที่ชัดเจน ได้อย่างรวดเร็ว ทันที ทันใจ และทันเวลา ให้คำสั่งจิตตนเองในครั้งนี้ เป็นคำสั่งจิตในการปลุกตื่น พลังจิตใต้สำนึกของข้าพเจ้า ให้บังเกิดผลในทุกครั้งไป และเห็นผลลัพธ์ทันทีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้จิตใต้สำนึกจงตื่นขึ้นมาทันที จงตื่นขึ้นมาทันที จงตื่นขึ้นมาทันที เมื่อมีการสั่งจิตตนเอง